โอ้ อ่ะ ไหนขอเสียง Bad Girls หน่อยได้ไหมครับ โอ้ เสียงดังฟังชัดสุดๆอ่ะมาเราแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเผื่อว่าในนี้ไม่มีใครรู้จักเรา สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับผมPONDPHUWINนะครับ
เป็นไงบ้างครับ ชอบโชว์เมื่อกี้ไหม เอาจริงๆแล้วก็ตื่นเต้นค่อนข้างมาก คือถึงแม้ว่าจะแบบว่าเต้นบ่อยแต่ว่าสไตล์แบบนี้มันไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ทำไมครับ อ๋อ หรอสไตล์แบบนี้ไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่
อ่า
เขินเลยจังหวะนี้ อ่ะ เพลงเมื่อกี้ที่พวกเราโชว์ไปก็มีชื่อว่า Bad Girls Like You นะครับ
ครับ
ทำไมครับคุณPONDPHUWINทำไมเราถึงเลือกเพลงนี้ครับ
นั่นสิทำไมนะ
ก็เพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวแต่ พูดเล่นพูดเล่นคือ เราอะเลือกเพลงนี้เพราะเรารู้สึกว่า เรามีความแบบอายุโตขึ้นแล้วเราทั้งสองค่นรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ใช
หุ่นของคุณนี่ก็ฟิตพอประมาณอยู่
ใช่คุณก็ฟิตเหมือนกัน
อ่า
คือด้วยความที่2 ปีก่อนเนี่ยเราเล่นเบส
ครับ
แต่ว่าเต้นอีกสไตล์หนึ่งแต่ด้วยความที่ช่วงนี้เราฟิตกันหน่อย
อ่า ครับ
เราก็เลยอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงที่มันโตขึ้นครับผม
ครับผม
ใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่า ขอแทรกนิดนึง
ครับยังไงฮะ
เมื่อกี้เจ็บไหมอะผมไม่ได้ซ้อมโทษที
เฮ้ยโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นี่คือผมตกใจอยู่นะ เพราะว่าคือเซอร์ไพรส์มาก มันยังไงฮะ
อ๋อ ฮะ
มันยังไงครับเมื่อกี้
มันยังไงนี่คือ
ก็คือคิดสดเลย
มันก็คืออย่าง
โอ้โห
ว่าไงมันยังไง ไม่ มีคนกระซิบมา
ครับยังไงฮะ
ว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ได้อีกรสชาติเหมือนกันนะ โอ้โห ก็เลยแบบอุ้ยลองดูซิ แล้วได้อีกรสชาติไหมพอได้ไหม
Bad Girl ชอบไหมจ๊ะ
เขินเลยเขินโอ้ Bad Girls พวกนี้นี่ต้องโดนลงโทษเยอะเลยนะ
อ่ะ ก็ นี่ก็ตื่นเต้นอยู่ พอประมาณใช่ครับ
เชื่อเชื่อ เพราะว่าโชว์นี้เนี่ยเอาจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ ทั้งสองคนค่อนข้างเขินเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรที่มันแบบ โชว์
เออ
เซลล์ขนาดนี้มาก่อนด้วย
โอ้ โห
ก็เลยบอกโอ๊ยก็ค่อนข้างเขินอยู่ค่อนข้างเขินอยู่
ค่อนข้างเขินเลยอ๋อไม่ต่างกันแล้วก็พวกเราก็ได้มีโอกาสเตรียมตัวเพลงนี้มาประมาณหนึ่งก็มีการคุยกันก่อนว่าเราอยากจะเลือกเนื้อหาเพลงแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันครับเอ้ย ทำไมครับเมื่อกี้นี้ยัง
เฮ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยๆเป็นแบบ
นิดหน่อย
ทริคที่เรียนมา
โอ้ยอย่างนี้นี่ เราต้องเคลียร์กันหน่อยนะอย่างนี้เนี่ย
เคลียร์ทำไมครับผม
เราเคลียร์หน่อยป้าเราไปเคลียร์ก่อน
เคลียร์อะไรแป๊บนึง
เราไปเคลียร์กันก่อน
คุณพูดอย่างกับคุณจะโดนอ่ะคุณจะเคลียร์อะไรก่อน
เคลียร์ก่อน
ไม่มีอะไรให้เคลียร์คุณฮะ